การพัฒนาด้านพันธุวิศวกรรมช่วยทำให้อุตสาหกรรมแกะของเมืองชัมโต เขตปกครองตนเองซีจ้างเติบโต ก่อนปี 2015 แกะอาวังในเมืองชัมโตจะหาอาหารและผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ แต่ทางการเมืองชัมโตส่งเสริมการวิจัยเพื่อเพาะเลี้ยงตัวอ่อนแกะ ที่ศูนย์เทคโนโลยีวิศวกรรมเอ็มบริโอเมืองชัมโต นักวิจัยปลูกถ่ายตัวอ่อนแกะอาวัง
种质资源是性能芯片。我们在
โดยเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนแช่แข็ง
阿旺绵的核心产区啊，优选种选择公羊作为我们的种公羊，
ทำให้ได้ประชากรแกะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
充分为阿旺绵的
ผู้อำนวยการศูนย์บอกว่า
遗传资源
ศูนย์พัฒนาพันธุ์แกะที่มีคุณภาพ
这个改。
โดยใช้ศักยภาพของเทคโนโลยีปรับปรุงพันธุกรรมแกะ เขตอาวังเมืองชัมโตมีแกะอาวังจำนวนมาก แกะบางส่วนที่เห็นคือแกะที่ได้จากการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนของนักวิจัย ซึ่งตัวใหญ่โตเร็ว ให้เนื้อคุณภาพดี
ལུས འདི ད འདི སོ ཏོ ཡིན འདི
หัวหน้าคณะกรรมการหมู่บ้านบอกว่า
དེ རེད མང ཚོགས ཀྱི འཚོ བ དེ ལ ཡིན ན
ในหมู่บ้าน นี้มีแกะอาวังกว่า พันตัวและขายได้ราคา
ལུས གཏོང གི སོ ལ ནས དེ འདྲ མང ཚོགས ཀྱི འཚོ བ གི ཁ ཟས དེ དེ བྱས ན།
ดี ทำให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านดีขึ้น โดยผู้เลี้ยงแกะ1คนจะมีรายได้จากการเลี้ยงแกะ100ตัว ประมาณเดือนละ 5,000 หยวน หรือ 25,000 บาท
过后，我们通过屠宰，
ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทเอกชนบอกว่าปัจจุบันในเมืองชัมโตมีแกะอาวังมากกว่า 300,000 ตัว
然后24 小时的排船，然后和我们自己的冷链物流车运送至我们成都所建的一个粮仓，
มีห่วงโซ่อุตสาหกรรมที่สมบูรณ์ตั้งแต่การผสมพันธุ์การแปรรูป
快速的将阿旺绵羊肉
การขนส่ง
送至全国各地的客户手中。
และการขาย สามารถชำแหละแกะและส่งเนื้อแกะอาวังไปยังลูกค้าทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็ว